คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยที่เชียงใหม่นะฮะไม่น่าเชื่อว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมีอดีตครูคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาร้องเรียนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือที่บ้านเธอเนี่ยก็ทำธุรกิจด้วยนะฮะเป็นรีสอร์ทปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะมีหมายศาลล้มละลายเนี่ยไปติดที่หน้ารีสอร์ท แต่คือเช็คแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเธอเลยนะฮะเป็นหมายที่ไปติดผิดต้องว่าอย่างนั้นแต่ว่าเธอได้รับผลกระทบครับเพราะว่ากระแสข่าวตอนนี้ในเชียงใหม่เนี่ยไปลือกันว่าเธอน่ะล้มละลายก็เลยทำให้คนที่เขาจองรีสอร์ท
อืมค่ะ
จองโรงแรมจองห้องพักหรือว่าจะซื้อห้องอะไรต่างๆของเธอเนี่ยเขายกเลิกเสียหายนับล้านบาท
ค่ะ
อดีตครูคนนี้ชื่อว่านางพรทิตาวงปันอายุ 63 ปีครับเป็นอดีตครูโรงเรียนสันกำแพงแล้วก็เป็นเจ้าของสันกำแพงเล็กวิวรีสอร์ท
ใจมากๆเลยคือ มันไม่ใช่ชื่อของเราไม่ใช่ชื่อของลูกชายหรือไม่ได้ชื่อของบุคคลในครอบครัวและไม่ได้บริษัทของเราไม่ได้ชื่อบริษัทของเราเลย
ก็บอกว่ามีประกาศหมายศาลที่ว่าเนี่ยศาลล้มละลายนะฮะมาติดที่หน้ารีสอร์ทของเธอซึ่งเธอก็เช็คแล้วนะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วล่ะนะครับ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือแม้แต่ชื่อของลูกบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านของสันกำแพงเล็กวิวรีสอร์ทนี่นะคะ
ทั้งที่ประกาศดังกล่าวเนี่ยที่มาติดนะฮะก็ไม่มีชื่อของเธอชื่อของบริษัทเธอด้วยตรวจสอบแล้วคือมันไม่เกี่ยวกันเลยอะคุณเน
ค่ะ
นางพรทิตาก็บอกอีกนะครับว่าเอกสารเนี่ยระบุชื่อบริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็บุคคลที่มีที่อยู่ในกรุงเทพนะครับตนแล้วก็สามีคือดาบตำรวจอภิรุณวงปันเป็นอดีตข้าราชการตำรวจสันกำแพงเนี่ยก็เลยไปตรวจสอบฮะเอาให้ชัดเรามีวงญาติของเราเนี่ยมีใครบ้างมีชื่อไหมมีคนนี้ไหมก็ไม่ใช่ตรวจสอบแม้กระทั่งคนที่มาซื้อห้องพัก
อืม
ที่รีสอร์ทด้วยว่ามีไหมเป็นญาติใครไหมก็ไม่มีสรุปก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยแต่ตอนนี้เขาได้รับผลกระทบโควิดก่อนหน้านี้ก็เสียหายไปหลายล้านแล้วมาเจอเหตุการณ์นี้อีกนะครับบอกว่าไม่ไหวแล้วก็เลยต้องร้องสื่อแล้วก็ปรึกษาทนายด้วยฟังเสียงกันหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตกใจมากๆเลยคือ มันไม่ใช่ชื่อของเราไม่ใช่ชื่อของลูกชายหรือไม่ได้ชื่อของบุคคลในครอบครัวแล้วก็ไม่ได้บริษัทของเราไม่ได้ชื่อบริษัทของเราเลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือแม้แต่ชื่อของลูกบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านของสันกำแพงเล็กวิวรีสอร์ทนี่นะคะก็ไม่ใช่ ได้โทรไปค่ะที่กรุงเทพนะคะก็มีเจ้าหน้าที่คุณวิไลวรรณนะคะได้โทรได้คุยกันแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวขอเวลาค้นหน่อยเขาก็บอกว่าค้นมีคนแจ้งว่าเอาหมายเนี่ยมาระบุชื่อด้วยนะคะว่าสันกำแพงเล็กวิวรีสอร์ทเราก็เลยแย้งไปว่า ทำไมคุณไม่ดูทะเบียนบ้านของผู้เสียหายของจำเลยคุณมาติดตรงเนี้ยติดผิดบ้านแล้วติดผิดที่แล้วถ้าคุณติดผิดบ้านเนี่ยเขาก็ยังเดือดร้อนแค่บ้านแต่นี่คุณมาติดที่ ธุรกิจเราอ่ะกิจการเราอ่ะเสียหายหมดเลยค่ะณตอนนี้เนื่องจากสภาวะจิตใจเราแย่มากๆเลยนะคะมันก็เลยยังไม่ทราบว่าเราจะใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างมันก็ต้องไปปรึกษากับทางทนายเพราะว่าเราเสียหายจริงๆค่ะชื่อเสียหายทั้งชื่อเสียงเลยนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ย
ก็ยืนยันนะฮะว่าหมายศาลที่ว่าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจของเธอเลยนะครับยังอุดหนุนธุรกิจของเขาได้นะครับ
อืมค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ